ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มีแม่บ้านนะครับ จะทำความสะอาดหม้อหุงข้าวนะครับ เนื่องจากว่ามันอาจจะสกปรกนะครับ <coughs> เพราะว่าบางบ้านไม่เข้าใจที่จะถอดฝาออกมานะครับตอนนี้แม่บ้านได้ถอดตัวนี้ออกไปล้างแล้วนะครับนะครับ ถอดที่ระบายอากาศน้ำร้อนเนี่ยครับและที่กรองน้ำร้อนที่ไหลลงมาตรงนี้นะครับ เอาออกไปแล้วนะครับ พยายามเช็ดถูตรงนี้ครับ แล้วก็พยายามจะมาทำความสะอาด <coughs> โดยรอบ ทีนี้มันเกะกะตรงฝานี่นะครับแม่บ้านก็เลย ยกมาให้นะครับว่า เราถอดฝาตรงนี้ออกได้ไหมอยากจะเอาไปทำความสะอาดประมาณนี้นะครับ ฝาตรงนี้ครับฝาหม้อหุงข้าวเลยนะครับเนี่ยครับ ฝาแบบนี้ครับ <coughs> วันนี้ผมก็เลยจะมาถอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เคยถอดนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ จะถอดไม่ได้เลยนะครับเราก็จะถอดตรงนี้เลยครับไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเราเคยถอด แต่ถ้าเราไม่เคยถอดนะครับ <coughs> เราดูยังไงก็ออกไม่ได้นะครับ ฝาตัวเนี้ยครับไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราจะยกขึ้นไปทำความสะอาดนะครับ ถ้าไอ้ตัวนี้ออกไปได้ <coughs> เราก็จะยกมาทำความสะอาดดูแล้วมันก็จะสะอาดขึ้นไปนะครับ ทีนี้ปัญหาของฝานะครับ วันนี้แม่บ้าน ยกมาที่บ้านผมนะครับว่า ช่วยถอดฝาให้หน่อยนะครับทีนี้ผมจะถอดเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับแม่บ้านนะครับ ให้เขาไปล้างเสร็จแล้วประกอบก็ได้เลยนะครับนะครับ <coughs> ไม่ยากนะครับเบื้องต้นเราก็มาถอดน็อตตัวนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ มันจะมีน็อตอยู่นี่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยครับอันนี้เขาถอดฝาครอบออกไปล้างแล้วนะครับนะครับ บังเอิญว่าเขามาเจอปัญหาว่าฝาถอดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ พ่อบ้านก็ดีแม่บ้านก็ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับเนี่ยครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยครับ ปกติมันจะมีที่ครอบอยู่ตรงนี้นะครับไว้คอยใส่น้ำล้นน้ำร้อนนะครับ หลังจาก <coughs> ที่เราถอดไอ้ตัวนี้ออกแล้วนะครับ มันก็ไม่ยากแล้วก็มางัดตัวนี้ออกเลยครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ด้านบนนี่อันนึงเนี่ยครับอยู่สองข้างนี่นะครับ ล็อกมันอะและข้างล่างนี่อีกนะครับ ถ้าเรางัดตัวนี้ครับมันหลุดออกมาเลยนะครับ สำหรับแม่บ้านพ่อบ้านลองทำดูนะครับเนี่ยเอาวางดีๆก่อนเนาะ เนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะล็อกไว้เท่านั้นเองตัวนี้ครับ เห็นไหมครับจะออกแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ <coughs> มันก็จะออกมาแบบนี้เท่านั้นเอง เนื่องจากว่าตรงนี้ก็มีเดยอยู่นะครับ มีเดยอยู่นะครับ เอาไว้ล็อกข้างบนนี่เท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ ข้างล่างนี่ก็มีเดยไว้ล็อก เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เวลาเอาใส่ก็เอาใส่ให้ตามรูของมันล็อกของมันกดเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาถอดฝาตัวนี้ออกมานะครับ ให้แม่บ้านจะเอาฝาไปล้างนะครับทำความสะอาด ทีนี้ <coughs> ไอตัวล็อกของมันก็จะมีนี่นะครับมีเหล็ก2ตัวนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะมีเหล็กอยู่นี่2ตัว เนี่ยครับ ไอตัวนี้ <coughs> มันก็จะมีเดยแหย่เข้ามาตรงนี้ครับมาล็อกฝาไว้ ตัวนี้ก็จะมีเดยแหย่เข้าไปไปล็อกฝาตัวนี้ไว้ แล้วก็พับลงมามาคล้องไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดไปไหนเท่านั้นเอง <coughs> จากนั้นมา ไอตัวนี้ก็จะเข้าไปกดทับมันไว้นะครับไม่ให้ตัวนี้หลุดออกมานะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเลยตัวนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับล็อกตัวนี้ครับ เห็นชัดไหมครับเนี่ยครับ มันจะมีล็อกตัวนี้ครับ เป็นล็อกไว้เท่านั้นทีนี้ ถ้าเราเอาเหล็กตัวนี้ครับออกมาทั้งสองตัวเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ฝานี่ก็จะหลุดออกมาทันทีเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอาเหล็กออกก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีเหล็กล็อกไว้แค่นี้เองนะครับ จากนั้นมาก็เอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับ นะครับออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไม่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับทีนี้เรามาปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะหลุดขึ้นมาทันทีเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับออกง่ายไหมครับเนี่ยครับ <coughs> ทีนี้เราก็ ไปทำความสะอาดได้เลยครับเนี่ยครับ ตรงขุมตรงฝาพวกนี้ครับเนี่ยครับล้างเต็มที่นะครับนี่เป็นคราบนะครับคราบข้าวที่เราหุงนะครับน้ำเดือดขึ้นมามันจะติดคราบเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> ทีนี้ ตามขอบนี่เราก็จะได้ทำความ สะอาดได้อย่างสบายใจของเราเลยนะครับนะครับ <coughs> อันนี้เขาพยายามทำเมื่อกี้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เขาบอกดำดำประมาณนี้นะครับ <coughs> ทีนี้เขาพยายามเช็ดตรงนี้ บังเอิญว่ามาติดตรงฝานะครับ อาจจะทำความสะอาดก็ยุ่งยากเหลือเกิน ก็เลยยกมาให้ผมดูนะครับผมก็เลยถอดให้ดูนะครับเนี่ยครับ แล้ววิธีประกอบนะครับหลังจากที่เราถอดมาแบบนี้ <coughs> หลังจากที่เราล้างแล้วนะครับสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ สำหรับถ้าเราล้างแล้วนะครับแล้วก็ใส่เหมือนเดิมนะครับนะครับเนี่ยครับ เราก็จะเอาเหล็กนะครับ แหย่เข้าตรงล็อกสองข้างนี้เท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ <coughs> จากนั้นมาแล้วก็ มาล็อกฝามันไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับ ถ้าไม่ล็อกฝามันอาจจะไม่ตรงเป้ามันครับ เนี่ยครับเราให้ฝามันเข้าล็อกก่อนนะครับ เนี่ยครับให้มันเข้าล็อกดีๆก่อนนะครับ จากนั้นมาเราก็เอาเหล็กตัวเก่านะครับของมันนะครับ มาใส่ไว้ตามเดิมนะครับเนี่ยครับ มาล็อกตรงนี้แล้วก็พับลงมาล็อกตัวนี้แล้วก็พับลงมาเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะเอาเหล็กตัวนี้ครับแหย่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ พอเราเอาเหล็กแหย่เข้าไปตรงนี้แล้วปุ๊บเราพับลงมาเลยครับนะครับ <coughs> มันจะมีที่เก็บอยู่ตรงนี้เลยครับพับลงมาแค่นี้ครับ <coughs> อีกด้านหนึ่งก็เราก็เอาใส่เหมือนเดิมนะครับนะครับ ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็พับลงมา พับลงมาเพื่อให้มันล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะออกหน้าตามาแบบนี้มันล็อกแบบนี้เลยนะครับ มันจะเหล็กจะล็อกไว้ตรงเนี้ย ทีนี้เราก็จะเอาฝาของมันนี่แหละครับ <coughs> เข้าไปปิดไว้ตามเดิมของมันนะครับ <coughs> เราจะต้องเอาเดยตัวนี้ครับสองข้างนะครับเนี่ยครับ สองตัวนะครับแย่เข้าไปก่อนนะครับแย่เข้าไปก่อนแล้วเราก็กดลงทีหลังนะครับเพื่อที่จะให้ไอ้สองตัวด้านล่างเนี่ยครับ มันล็อกฝาตัวนี้ไว้นะครับจากนั้นมาก็ขันน็อตตัวนี้ยึดนะครับ <coughs> เนี่ยครับให้เข้าตรงๆเลยนะครับแล้วก็กดลงไปเลยนะครับ จากนั้นมาเราก็มาขันน็อตตัวนี้ยึดไว้เหมือนเดิม แต่แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับเห็นไหมครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับแม่บ้านนะครับที่ <coughs> เอา หม้อหุงข้าวมาให้ทำนะครับ เข้าใจนะครับนั่งดูอยู่ข้างๆนี่อยู่เหมือนกัน <laughs> มานั่งดูนะครับ <coughs> เนี่ยครับ แล้วก็สำหรับแม่บ้านนะครับพ่อบ้านนะครับถ้าต้องการที่จะทำความสะอาดฝาหม้อหุงข้าวมันสกปรกนะครับแล้วก็ ทำแบบผมนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้แม่บ้านถอดออกไปแล้วทำความสะอาดแล้วนะครับ เข้าใจนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมา เราจะมีฝาครอบอยู่ตัวนี้ก่อนนะครับถ้าเรามองแบบนี้มันจะไม่เห็นน็อตนะครับเราต้องถอดฝาครอบที่แม่บ้านออกไปก่อนนะครับจากนั้นมาเห็นน็อตตัวนี้แล้วก็คลายน็อตตัวนี้ออกมา หลังจากที่คลายน็อตออกมาแล้ว <coughs> เราก็เอาไขควงวัดไฟก็ได้แบนๆก็ได้งัดตัวนี้ออกมามันก็จะ อันนี้ตัวนี้ก็จะหลุดออกมาทีนี้มันก็จะมีเหล็ก แหย่ลงไปแล้วก็พับลงมาแหย่เข้ามานี่แล้วก็พับลงมาแค่นั้นเองแค่เราเอาเหล็กสองตัวนั้นออกฝานี่ก็หลุดเลยนะครับ <coughs> หลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้ว <coughs> มันก็หลุดไม่ได้มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเอาละครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง พ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ อยากจะไปถอด ฝาหม้อหุงข้าวเพื่อที่จะ ไปทำความสะอาดนะครับลองทำแบบนี้ดูนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับ ระยะนี้ <coughs> ผมติดธุระครับเนื่องจากว่าพาภรรยาไปคลอดลูกนะครับ ประมาณวันพรุ่งนี้คงจะได้ออกจากโรงพยาบาลเลยนะครับ ตอนนี้ครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ลูกสาวผมก็ที่ผมได้ถ่ายคลิปช็อตไปให้พี่น้องทุกท่านได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับที่ให้กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับ และสำหรับพี่น้องที่อวยพรมาด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ